โพดโพบักโมบักแตง คุณนะป้าอายใหญ่เฮาบ่กินข้าวนำกันก่อนบ่ โหกินกันเลยพี่น้อง เบิ่งสวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ้ยพอกันคือ อีกรอบพี่น้องอยู่หน้าเฮาคือเก่าคือเดิม เฮ้อ สุเจ้าถือข่าวมาเบ่ทุกคนอยู่บ่ คนงานนะ เขากำลังเอามา
ที่ข่าวบ่
ท่านบ่พ่อยังบ่มีหยังกะ
บวง ยังบ่พ่อบวง
บ่วงบ่ทันเอามา
บ่วงบ่ได้ใบอันนี้โลได้
ผู้ผู้เสิร์ฟ ผู้บ่าวเสิร์ฟนะบ่ใส่บ่วงผู้เขาป้ออยู่ทางน่ะ น่ะ
นี่ นี่นี่ แม่นี่แม่ประกอบนี่มันตาเขียวหลุมๆอยู่ด้วยนะ
ตะเคียวตะหยาดอก สิบโมงจังลงมานะ
บ้าวนะมด
งูลงผูงู
โห บ่เห็นสบ่ทางมาหน้าเฮาน่ะ
โหกันอยู่
คนงานขายก็ไปบอกทราบ
ตาพี่ตาตามาพี่
เป็นตาสร้าง
ยังหลายคนอยู่
ตามมาหุงมาทีหลัง
ตามมาหุ่งเด้อ
หัวปลาก็พอตักนะเนาะ
มาเอาลงเด้อ
เบอร์หกพอบ้านเฮาเนี่ยโอ้
ผมบ้านนะว่าสิกินกับข่อย เออจะเอา
พอบ้านใหญ่สิกินกับพอบ้านพูดป่ะ
เอาว่า
เฮ้ยบ่วงเลยเด้อเฮ้ย ยายทางยาวบอกหรือได้ยายจุ่มเอา จัดเลย
โน่นนะ
ทางใดมันบ่ทันมีก็ไปส่องหมดเลยเฮ้ยต้มกับมันยังหะนะถ้าพูดนะ เออต้มหัวปลาแล้วก็แกง
น้องตะโนนะเมื่อโลด
หลายก็เอาไปทางใหม่นำ
หัวห้องเฮียนว่าบ่านี่นะบ่
อ่าตึกยัง
บ่อิ่มก็บ่ว่ากันเด้อเพราะว่าเฮากับเฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันเฮาบ่จักว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้
สายแดก ต่อกินแล้วไปลงหน้ากูดูพอแห้งเนาะ
อันพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่อไหน
หยาดเยียดนะ กูเคยได้
ไปหัวห้องเฮียน
ใช่
กูเคย
ไปหาเอาเองแล้วแถวนั้นแล้ว
เคยได้สู้ไหมแบบได้จ่ายเงินแบบหยาดเยียดเลยนะ
อืม
เคยได้แม่นบอกปีที่แล้วนะ
เวลากินแล้วจ่ายเงินก็สงสัยจะได้เรียนคิวพี่น้องคำเรียนคิวเขาก็จำบ่ได้อีกจนไหนผู้ผู้ผู้ได้ผู้บ่ผู้เพิ่ผู้ได้สองเท่าก็มี
สามมันนี่นะ
โธ่ เจ้านะห้าสิบบาทก็สมควรแล้วเพนจังมานั่น ตำมะหุงยังบ่ทันมาเนาะ
ยังไก่ ตำมะหุงบ่เฮ้ย
อืม เออกำลังเขากำลังตัก อืม ทั้งนี้ครบแล้วบ่บวงนะบ่ ปุ้ยเอ้ยทั้งนี้ประทามแล้วบ่บวงนะ เขามาอีกน้ำลังสี่หาคนหาเขาเจ้าเมื่อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาสวยเกิน
เฮ้ยจงเกียวมากูหน่อยเฮ้ยน่ะ
บ้านน้องซิโน่บ้านน้ำโมงหน่อยน้ำโมงใหญ่น้องแตะพี่น้องเอ้ย โหปันงานดองเนาะสูปุ้ย ทีมงานมัน บอบอยฮะพี่น้องสุดยอดยกโป้ให้
หน้าเลยไปทาเป็นทางหาด
คฤหาสน์
กินข้าวแล้วเลย
อิ๊ว
กินข้าวแล้ว
อืมตวน ตวน อีตวนอยู่ไหนสู ตักมือให้แม่กูได้เด้อตวน ลืมแม่ได้หัน อืม
คอยบ่กินก็ได้คอยน่ะคะแนนคนงานกิน
โอ้ยเจว่าว่า ว่าเจนะใช่ไหม
<laughs> บ่ได้เด้อกูท่านแม่กูบ่ได้กินบ่ได้เด้อ <laughs> ลาบนะ ลาบสดกับแกงไก่นะเฮ้ย ตักไว้ให้ลาบต่างหาก
เจ
หืม
แม่กูก็ไม่มึงกินไตไก่เด้
ได้ไตไก่ผลซองบ่
อุ้ยนาเอ้ยพากินกระตำหุง
อืม เฮ้ยสะคอนมันสิขู่กันอยู่นะตกคือตักสวดนั่นนั่น หลายแล้วเอาออกเอาออกเอาออกอีกมันหลายโพด
แม่แม่ตั้งให้เรามากินอยู่บ้าน
ผูกไปให้ป้าผูกไปไปบอกให้ป้าตั้งให้ไป ก็พื้นก็เอามากองไว้ได้นี่
เจ๊เจ๊อยากกินผัก
สูพักได้สู
ผูน้ำบักลิกผู
หลีกถือกระซ้ำไป
มันบ่มีแนวใจจานกูพ่อ
เบิดบ่เอิญนะกระตานะเอิญ
จานบ่พ่อนี่นะเรื่องที่มันใส่ตำหุง
เอามาพี่นายลีกพักนายลีก เอามาใส่ผ้าติบขาวโลด
ใส่อิ่มก่อนนะ
ป้าบ่คนงานนะไพ่หนับอยู่
แนวนางน้ำแน่เอ้ยเอ้ยดำ เจดำ
บ่ฮัละหนับเลย
เวลาเอื้อยบ่ได้เอาเอื้อยเอาน้องเด้อ
อื
เวลากินน่ะเวลากินน่ะเอื้อยสิบ่ออก
ม
เบิ่งเด้อคันบ่อิ่มก็ชดน้ำมันนั่นล่ะ
ขอทางนั้นนะ ขอทางไหนก็จะเขานะ บอกว่าขอข้าวเดียว แล้วก็มาตั้งหูนะฮะบัดนะ
บอย เทนร้านสาวตัวข้างหลังน่ะสิหายไปกินผ้าได้
ร้านซานะ
อือ
สั่งร้านซาได้มันซากับป่าเลย
<laughs> ผู้หับคือบ้านน้ำป่าผู้ลูก
มันสิได้จะ แล้วมาหงมาเสิร์ฟด้วย
อืม แซ่บอืม
เอาให้กินอยู่เทิงเที่ยงดอก
นี่ยังบ่ทันได้เที่ยงได้พี่น้องเอ้ย
ลงนะ
ปกติไปทงอื่นเขาเจ้าสิกินเที่ยงเขาเจ้ากินข้าว อันนี้บ่ทันเที่ยง บ่เราหยวกเราหยวกซ่า โอ้
หมดถ่ายคลิปให้เมียใหญ่บ่ได้สแต็กจังดอก
อืม อืมองค์หญิง ผู้ใดปัจจัยหมวกกินข้าวนี่นะบ่
ผู้สาว
โอ้ย
เมืองซนบ่อยู่เมืองซนบ่
อืมเห็น
อยู่เมืองไหน เออเมืองสองคอน
ลาบละขี่มือล้วนๆมันว่าแซ่บอยู่บ่
ถ้าบ่อิ่มก็โทษอันโทษลูกอีเจ้เด้อพี่น้อง
เออ สบายดีพี่น้อง
หึ ทน
มันห่อไปละทงมักใหญ่สองทง
เอาเมื่อให้ทำแม่เด้
บ่สมบ่สมควรกินคนอยู่เฮือนนะ
โย
แกไปโหด
แห้งเป็นนัวแห้งค่อยเป็นนัว
สู ลูกไปไปเล่นได้นะนะ
ลูกกู
ได้มาแล้ว
กระเทียน อย่าลงน้ำด้วยลูก
ต้องหยกความดีความซ้อมให้หนุ่มๆเฮาเฮ้ย
เอามาพาอีกด้วยตำหุงเบิดละบ่
เด็กเสิร์ฟเฮา
ตำหุงเบิดแล้ว
หล่อๆ
ตำหุงเบิดละบ่
ยังดี ลาบไปเบิดเลยครับ
ไปถามเขาตีป้านป้าสิขึ้นตั้งเทียงนี่ ป้าแซ่บบ่พ่อบ้านเฮานะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เลย
จนลืมพ่อบ้านพูด
เออแซ่บ เรื่องนี่ฝีมือดีแล้ว
เฮ้ย
งานเฮา
สุดยอดเห็ดกินจนเทียงเกือบหัก
บ่แม่นว่ารุนแรงเนาะเถียงมันเก่า
<laughs> เทียงเก่า
จะกลุ่มจะจุ่มนี่สามสี่จุ่มเนาะ
สี่จุ่มหาทั้งอยู่เทิงเทียง
ปลาข้างหน้าครบหรือบ่ ไอ้บ่
หกจุ่มกินไปก่อนแล้ว
พอบ่
อืมมันพอแล้วก็เอากลับขึ้นไปใหม่เฮ้ย
เอา ได้ตามมาหุ้งเลยครับ
อือหือขาตั้งเพิง
ใช้อันนั้นได้ซะ พ่อบักวินนะครับแม่วิน
มีข้าวเมื่อบ่
เออ น้องต้นกับคนเจ้าของเลยน้องต้นน่ะเพราะลูกแล้ว
ใช้เอาบักง่วนน่ะอยู่พี่
อืม บ่ได้สนใจกับเมียเลย
เมียมันนั่งอีเทิงเองค่ะ
อืมหันหลังใส่แม่บักดำแม่บักกอดเองโถ่
เป็นบอลอิงให้เขา
อ่า อืม แกงไก่ยังเดิน แกงเด้แกงเบิดบ่
ยัง
แกงไก่นะ
จังดีเขาเจ้าคือบ่ตักให้
ซองเบิ่งซองเบิ่งตัวได้อันนั้นแล้วก็ตัวได้เบิดแล้วก็เอาใส่ตัวได้ย่างก็ เอาขึ้นไปเมียน
ตำหุงเรือแล้ว โอ้ตำหุงเรือ
ทางเทิงเทียงเด้คือบ่แต่งผ้าหนึ่งซะ
คอยบ่ทันกิน
เออเออ
ให้เขาเจ้ากินก่อน
อืม พูดแล้วควนควน
นี่ลูกสาว
ผู้เอาไปต้นม่วงผู้ข้าบักหลีกกันได้ท่านกิน
มีแต่เสิร์ฟเข้า
เออ
จะเอาตำบักหุ่งอยู่บ่
บ่ทันได้ต้องหุ่นบ่
มันน้องซิโน่บ่แม่ประคอดมันน้องซิโน่นะจักคน
บ่ได้นับ
โหพี่น้องเอ้ยบอกแม่ประคอดว่ามันน้องซิโน่เอามาสองสามคนนะผ่านเป็นสาว
เอาว่าเอาว่า
โพ จักเที่ยงลังนี่ผ่านงานกรรมอีหยังพอวะ มาห่อนเถอะวะ ตักให้เขาตักนะแม่ไปกินนะแม่
เดี๋ยวกิน
เจ้านะ
เขาเจ้ากินแล้วจะห่วงเขาเขาว่านั่นน่ะ
บอกว่าเจ้ากับเขาบักหลิกไม่ได้บ่ทันกิน
มาฮะ
เป็นได้แซ่บอยู่วะแซ่บมากินน้ำภาพ
ได้กินแล้วนี่
แม่แล้วนะ
เบิ่งก่อนเด้อ
ลาบปลาน่ะพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนะ
เมียน่ะอยู่แจ้นี่เนาะผัวน่ะอยู่ลุม ถ้วยของไผ่เลยนะ
กูยันส่ง
แยกไว้แบบ
เดี๋ยวเขาท่วงอีก ส่งขาดขึ้นที่เก้าเขาท่วง
น้องออน น้องออนอุมามาซอยพี่น้องเอ้ย
มาซอยเด้อพี่น้องขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
เดี๋ยวผู้ถ่าย
ทีมงานเพิ่นผมมาซอยนะ
อืม ขอบใจทีมงาน
อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
ทีมงานบ่าวบอยแล้วก็หนุ่มๆลูกๆหลานๆถ้าบ่ได้เขาก็โอ้ปิ่นๆเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังด่ากันยังเดี๋ยวนี้ ตวนตวนเอาไปเฮ้ยเอาไปเอาไปทอดกันอะทอดกันเอาไปไป นี่นี่กับตั้มบักฮงนี่ ติ๊บข่าวจะได้เฮ้ย
เดี๋ยวนี่
เขาบ่ให้กินเขาได้พวกโยเขา
กินแล้ว
เขา
เออเขากินก่อนแล้ว
ยังไม่คอยนี่ ตั้งแต่เช้าเลย ตื่นแห้ง ขึ้นนางงามเลย
จักนางกินข้าวกับปูก็ได้ มันเดินมันก็ตีลังกากินกูแล้วหัน สะคอนเอ้ยคือพวกเขามากินเฮ้ย สาคอน
กิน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 
มาแล้วก็เห็ดกระจุกกระจุยยังบอกกินน้ำเขาอยู่
เอากินบ่ได้ตั้งแต่ไม่บ่ได้ผัก
อืม
สองคนเนาะ
ลีก็คือบอกขึ้นมากินน้ำเขาพี่
บ่มี
มาเด้อมาเด้อ
ขอบใจเมื่อกูคนแล้ว
เองนะเฮ้ยกินข้าวสี่หาข้ามกระเพาะขึ้นแล้วตอนนี้
หัวหน้าเจ้าขึ้นสิเมื่อไรบ่
มันกินแล้วแล้วมันเข้าจะไปเวียก ยับมายับมาเขายับเขาน้ำกัน
เด้อ
นั่นได้บ่วงกะ
คนโควิดน่ะเอามา
มันใกล้ไร
อยู่ห่างคอยได้
ตาเอ้ย แกงยังพอกันอยู่บ่เอาไปเสิร์ฟแน่
เบิ่ง
ตักเลยตวน แกงไก่เด้นะหมอเอามาเลยนะ เออ
ไปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
กระถ้วยได้เบิดกระทอดทอดมากมันเบิดเขาบ่บ่อิ่มก็ตักไปให้เขาอีก ตายนะหัวเป็นวินเหมือนลูกมึงหายแล้วบ่ฮัน
บ่ฮู้เลยเจ้าหาย
หมูทีบยังเลยบ่
โอ้ยกินข้าวพี่น้องกูว่าเห็นว่าก็ได้
อืม ติ๊บข่าวภาษาน่ะมีข่าวบ่น่ะ
ข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งดูเอิ้น
เอามา
เออทุกคำ
เบิ่งแล้วมาให้ลิกพี่
เต็มอ่ะ
เออจักข่าวไผกินโลด
คอยคอยว่าเจ้าเสียลุงนี่นะ
เอาไว้อ่ะ
อิหยัง
อืม
นี่เลย
โอ้ยเขายุบเขายุบ อืม
ต้มปลาในหม้อเนี่ย
อ
ในดำเนี่ยื
มพี่น้องเอ้ยใส่
แกงไก่ยังอยู่บ่
ยังยัง
ดำมึงอยู่ในต้มปลาซะบ่ ก็เอาถ้วยมาถ้วยเบิดเลย
ตั้งให้เลย
หนนะถ้วยต่วนน่ะนะในถุงยางน่ะ
จกเอาเลย
ทั้งถ้วยทั้งจานไผว่ามันเบิดนะโอ้ย ถ้วยเต็มอยู่
ขอบใจเด้อโมโม ไปใช้นะ
เขาจะไปเวียกเขา กับหัวหน้า
เรียกแล้วเรียกเขาคอยนี่
พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อขอบคุณถูกๆกำลังใจขอบคุณลูกหลานขอบคุณทีมงานบ่าวบอย อ่ะเฮ้ย เฮ้ย
จอยเอาจอย
ให้บอมี
อ้าว สั่นบ่
ต้มไก่ อ่ะอ่ะตักแกงไก่ให้เขา
จ้อยกิน
เอาเอานี่
อ๋อลืมลืมเจ้า
เอาไป อ่ะจอย นะ
ลืมแห้งเลย
ให้อีจอยผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีละลายทางเมืองนอกก็ได้
ผมไผ่
ห้องพายแกงไก่นี่
ห้องจอย
จอยจอยเอาแกงไก่มึงนี่
อันนั้นอันที่คอยเห็นเมื่อกี้นะ
สำบายดี โอ้ยลอยพี่น้องเอ้ย
ทาง